อ่ะทุกคนสวัสดีชาว YouTube กันหน่อยเร็ว YouTube ย้อนหลังนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผมทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับ ก็เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับเกลด้านะครับตู้ หกร้อย นะครับ ตัวละครนะครับเกลด้านะครับเกลด้าสีเขียวเนี่ยระดับ เอส อาร์ เนี่ยตัวละครที่สามารถเพิ่ม stack พื้นฐานให้พวกพ้องได้ ผมให้ ห้า ขึ้นอยู่แล้ว ไม่ว่าตัวละครไหนก็ตามแต่ที่สามารถเพิ่ม stack พื้นฐานได้ หรือว่าสามารถช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเก่งขึ้นได้ แค่ไปยืนอยู่นะครับ อันนี้คือผมให้ ห้า ขึ้นอยู่แล้วเนาะเพิ่ม stack พื้นฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับของอัตราดูดเลือดนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด และตนเองได้รับเผ่ามารอันนี้คือ ห้า ขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn นะครับจะมอบนะครับพันธสัญญาเลือดนะครับแก่ตนเอง พันธสัญญาเลือดจะลด damage ของเผ่ามารอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ หก หก แล้ว <laughs> หก เต็ม สิบ แล้วนะ แล้วก็ยัง stack เลือดได้ด้วยนะ จากการดูดเลือดนะครับ จากพวกพ้องนะครับ สูงสุด สี่แสน เนาะ แล้วก็มาอีกบรรทัดหนึ่งก็คือมีเอฟเฟกต์รักที่เสียสละเป็นเวลา สาม turn ก็คือคุ้มกันการระงับเอฟเฟกต์ด้านการฟื้นฟู ก็คือติดเชื้อได้แหละ แต่สามารถฟื้นฟูเลือดได้นะครับ อันนี้คือ เจ็ด เต็ม สิบ แล้ว <laughs> นี่คือ เจ็ด เต็ม สิบ แล้วนะครับนะ และยังไม่พอนะครับ ยังสามารถฟื้นฟูเลือดตัวเองได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ulti หกนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นด้วยนะ สูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม damage ที่สร้างขึ้นเนาะ และแน่นอนครับผมนะ ตนเองยังสามารถเป็นหน้าที่แทงในการรับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ damage พวกพ้องเผาศูนย์ได้ นี่คือ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ แล้ว <laughs> แล้ววิธีการฆ่ามัน วิธีการฆ่ามันก็ลำบากด้วย เราต้องฆ่ามันด้วย skill เดียว อันนี้ที่ผมเข้าใจนะ และผมคิดว่าน่าจะใช่แหละเนาะ ก็คือถ้ามันได้รับการสะท้อน damage เท่าไหร่ก็ตามแต่ แม้ว่าเลือดมันจะเหลือแค่หนึ่งก็ตามแต่ มันก็จะไม่ตายนะครับ เราจะฆ่ามันได้ด้วยการใช้เอ่อ skill เดียวใส่มันเท่านั้นถูกไหมอ่าอันนี้ที่ผมเข้าใจเนาะ แล้วก็ skill อื่นๆนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ที่สร้างขึ้นจากพันธสัญญาเลือดด้วย ก็คือเลือดที่ stack ครับ เป็นโจมตีหมู่ทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโจมตีหมู่ทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็กลัวป่าด้วย <laughs> แต่ต้องรอดูว่าการรับ damage แทนเพื่อนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสามารถรับ damage ป่าเคอร์ซี่โพมิเนนได้ไหมละกันเนาะ โอเค อันนี้ก็เลเวลตาม ulti นะครับ ก็ลองดูนะครับนะ ก็ ulti สองน่าจะโอเคเนาะ ulti สามถือว่าดีเลยนะครับ ulti หกนี่คือสุดยอด <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกิจกรรมในเกมกันบ้างนะ เอามาวันหยุดฤดูร้อนในภาพฝันกับเกมเจ็ดบาป อ่ะเช็คอินก็รับไปเลยตั๋วสุ่ม สี่สิบ ใบ แล้วก็วัตถุดิบศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนะ โอเค ตัวละครใหม่เกลด้านะครับ เจ้าหญิงแห่งพันธสัญญาเกลด้าเนาะ แล้วก็สุ่มเลือกนะครับ คัดสรรวันหยุดเนาะ ซึ่งตู้สุ่มก็เหมือนเดิมนะครับ มีตัวละคร ยู อาร์ มาให้ด้วย ซึ่งโคตรดีเลยนะ แล้วก็มีเฮลด้วยนะครับ แฟชั่นก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถที่จะใช้ money จริงซื้อได้ <laughs> สามารถใช้เงินจริงซื้อได้นะครับนะ แล้วก็เวลาตู้ออกไปแล้วเนี่ย ก็สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับ ค่อนข้างที่จะเท่เอาเรื่องเลยเนาะ แต่ผมชอบดั้งเดิมมากกว่า <laughs> จะสุ่มได้ไหมครับ สุ่มได้ครับ สุ่มได้ครับ ผมต้องสุ่มอยู่แล้ว แล้วก็นะครับผมการ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ดสำหรับเผ่ามารโดยเฉพาะเลยเนาะ ซึ่งสามารถเพิ่มนะครับพลังป้องกันได้นะครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งแน่นอนว่าการ์ดนี้เนี่ยอ่านยังไงก็ใช้กับราชาปีศาจแน่นอนเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมา นี่ไง ทอ HR ของทอนะครับ เพิ่มค่าสะสมของสายฟ้าอีก สองแสน นะครับ แล้วก็เมื่อใช้ skill ขนาดที่เทพสายฟ้าลงทัณฑ์เนี่ย ตนเองจะเพิ่มอัตรา critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ <laughs> เอาจริงดีมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าสร้าง damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่พอๆกับป่าเลยนะ ป่าก็สร้าง damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วทอมันสร้าง damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไง หมายความว่าทอเนี่ยมันสามารถที่จะเอ่อแบ่ง damage สุดท้ายไปให้เพื่อนๆร่วมทีมได้ใช่ไหม แปลว่าเพื่อนๆร่วมทีมของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะโดน damage เพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่เอาไม่เอามาพูดความจริง <laughs> เอามาเล่นตัวเดียวได้ไหมครับ ไม่ได้หรอกนะ ทอกระดูแหมเราก็เป็นผู้ยงผู้หญิงนะ <laughs> จะมาทอกระดูได้ไงเนี่ยอ่ะโอเคนะ แล้วก็มีแพ็กเกจใหม่นะครับ อันนี้ใครจะเติมก็เติมไปนะ ไหนขอดูที่มีแพ็คอะไรน่าสนใจไหมเอ้ยอ่าโอเค แพ็กเกจหยุดยาว อ่าแพ็คอืม เอ๊แพ็คนี้มันก็ไม่เลวเหมือนกันนะ นี่มันราคาเท่าไหร่เนี่ย Step Up อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะสิบยี่สิบสามสิบสามสิบใบเลยเหรอสามสิบใบได้เหรียญลุงได้ได้ทั่งได้ค้อนเอ้ยแพ็คนี้มันดูน่าสนใจนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยแพ็คนี้น่าสนใจครับ แพ็คแพ็ควันหยุดหนึ่งถึงสามอะต้องดูราคาว่ะ ได้ตั๋วฟรีอะน่าสนใจน่าสนใจ อันนี้แพ็ควันหยุดเหมือนกันใช่ไหมโอ้เป็น step อืมโอเค แพ็คน่าสนใจอยู่แล้วก็แพ็ควันหยุดฤดูร้อนภาพในฝันเจ็ดวันเจ็ดวันโอ้เจ็ดวันเจ็ดวันก็น่าสนใจซื้อแล้วยังได้ตั๋วอีก <laughs> แจกตั๋วเยอะจังวะส่งการบ้านได้ที่ไหนล่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ด็อบบี้ประกาศให้ครับผมประกาศวันนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเช็คอินนะครับโอ้เช็คอินว่ะ login โทษ <laughs> อ๋อได้แค่สี่สี่วันก็ได้สี่สิบใบเลยเหรอมันแจกเร็วจังวะสี่วันสี่สิบใบก็ก็ไม่นานนะรอสี่วันแล้วก็ค่อยค่อยเปิดก็ได้เนี่ยสำหรับคนที่จะเปิดนะครับก็จริงๆผมว่ารอสี่วันก่อนแล้วก็ระหว่างสี่วันนี้ก็รอรีวิวก่อนก็ได้นะรอดูช่องผมรีวิวหรือรอดูตามช่องต่างประเทศรอดูตามช่องเอ่อดาเน่เอ่อพี่หมีมากอะไรก็ลองดูรอดูแต่ละคนรีวิวก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เก็บตั๋วให้ครบสักสี่สิบใบ
ผมจะสุ่มออกไหมเนี่ยผมเกลือมาสองตู้ละไม่ออกสักตัว ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าตั๋วมันแจกเยอะอยู่นะครับแล้วก็ตั๋ว login แค่สี่วันเองนะครับสี่วันได้สี่สิบใบผมแนะนำว่าสำหรับคนที่เป็นสายฟรีเนาะแล้วก็สายที่แบบไม่ได้เติม หนักเท่าไหร่นะครับผมแนะนำว่าพวกคุณรอสี่วันดีกว่าเออรอสี่วันรอสี่วันแล้วก็เอ่อรอสี่วันแล้วค่อยเปิดผมว่าดีกว่าเนาะเราจะได้ดูรีวิวไปด้วยอันนี้สำหรับคนที่ไม่รีบนะสำหรับคนที่แบบไม่รีบเลยนะครับนะรอสี่วันดีกว่าผมว่าสี่วันมันแป๊บเดียวเองนะผมว่าเป็นผมเป็นรอนะเอ่อทอใช้วัตถุวัตถุศักดิ์สิทธิ์เอ่อทอใช้อะไรครับใช่ไหมครับทอใช้ส่วนของกระรอกครับผมนะซึ่งเป็น HR ที่ดีมากนะกระรอกใช่ไหมอ๋อกระรอกกระรอกขอบคุณมากครับผมใช่ก็น่าจะกระรอกขอบคุณครับอ่ะเลื่อนลงมานะครับก็ login นะ login แป๊บเดียวเองเนาะแล้วก็ในส่วนของภารกิจรายวันโอ้ โอ้มึงใจป้ำเนาะมึงแจกเพชรสามสิบเพชรอย่างนี้เลยเหรอโอ้โอเคนะครับใน quest เนี่ยก็จะได้เพชรสามสิบเพชรเลยนะถ้าเราเคลียร์ quest ครบนะครับก็ถือว่าโอเคนะอืมแจกเพชรง่ายนะเนี่ยแล้วก็มี quest นะครับ quest ใหม่นะตามหาเกาะในภาพฝันนะครับอันนี้ก็รับอีกสามสิบเพชรเหรอ แจกเยอะจังวะอันนี้ก็สามสิบเพชรแล้วแล้วก็มีตั๋วอีกสี่สิบใบแล้วก็สามสิบเพชรแล้วก็อีกสามสิบเพชรโอ้โหใจป้ำจังวะแย่อืมรายละเอียดกิจกรรมนะครับก็อ่ะเข้าไปดูตามนี้ได้นะก็เป็น Percival เดินหาต่างๆนะโอ้ตามหาเกาะในฝันได้เพชรอีกสามเพชรด้วยนะครับโอ้เลื่อนลงมามีแต่เพชร <laughs> อันนี้อีกสามเพชรแล้วเลื่อนลงมาอันนี้อีกห้าเพชรโอ้แจกเยอะจริงนะรอบนี้นะโอเคผมก็เป็นกิจกรรมนะกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับหมูฮงหมูฮอกนะครับนะเฮลใช้ตัวซื้อใช่ไหมคะเฮลสุ่มมาเลยครับสุ่มเลยครับตู้นี้มีให้สุ่มครับผมแล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยนะโอเคแล้วก็เลื่อนลงมาครับผมก็เป็นกิจกรรมหมูฮอกนะครับนะกิจกรรมง่ายๆนะครับเป็นการ เอ เอฟ เค แล้วก็ up level นะครับไม่ยากนะครับก็เป็นได้การ์ดนะครับนะหมูฮอกก็ได้การ์ดได้ทั้งที่โอ้นี่ไงกิจกรรม Final Boss Final Boss เหรอ What Final Boss สองรอบเหรอเอามามันมามันมาเป็น Final Boss เหรอวะสงคราม Final Boss กิจกรรมวันหยุดในภาพฝัน Return โกเทอร์เหรอเอ้ยทำไม Final Boss มันเบิ้ลสองรอบวะเนี่ยโอ้เอาไฟ Final Boss สองรอบเหรออ๋อนี่คือมันมาเป็น Final Boss เลยครับผมนึกว่าผมนึกว่าเป็นบอสอีเวนต์น่ะตอนแรกอ่ะเออตอนแรกตอนแรกดูว่าเป็นบอสอีเวนต์เว้ยหมายถึงว่าบอสอีเวนต์แบบว่ากดไปตีอะไรเงี้ยแต่แม่งมาเป็น Final Boss ว่ะเออแปลกแฮะอันนี้มาเป็น Final Boss แฮะอ่ะก็มีเหรียญตาประทับให้แลกนะครับก็เหมือนเดิมนะเหรียญตาประทับแฟชั่นเคาน์เตอร์นะครับต่างๆนานาเนาะโอ้แต่แปลกแฮะมาเป็น Final Boss ด้วยรอบนี้สวัสดีครับแอดหม่อมถนัดได้ไม่ใช่ <laughs> เออมาเป็น Final Boss แปลกรอบนี้แฮะโอ้โหคาวาอิ <laughs> โอ้น้องเฮลกูไม่พลาดแน่นอนนะครับเฮลผมซื้อแฟร์แน่นอนนะครับซื้อแน่นอนนะครับใครจะห้ามไม่รู้กูซื้อแน่นอนนะครับนี้ซื้อแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็มีแฟร์ rerun นะครับ rerun แล้วก็ลดราคาด้วยนะสำหรับแฟชั่นนะครับในส่วนของเอ่อชุดว่ายน้ำต่างๆนะครับเนาะก็ไปซื้อมาได้นะครับโอ้แล้วก็กิจกรรมพัฒนานะครับในวันหยุดหน้าร้อนนะครับก็จะเป็นลดพลังงานคูณสองเพิ่มอัตราเพิ่มอัตรานะครับเนาะก็สามารถไปไปไปฟาร์มกันได้เนาะและมีส่วนในการแลกเปลี่ยนวัตถุดิบด้วยนะครับโอ้ โอเค โอ้ นี่มันลุง <laughs> ลุงเปการ์ดของเรานี่เอง ลุงเปการ์ดนะ โอ้ ลุงเปการ์ด โอ้ สุดยอดนะ ใครไม่แลกก็ไม่แลก แล้วก็มีในส่วนของแฟร์ดัตใหม่เนาะ โอเค อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถือว่า โอ้ อันนี้คือปรับปรุงใช่ไหม ปรับปรุงระบบ ปรับปรุงระบบในการส่งไอ้นั่นน่ะ ในการส่งทีมลาดตระเวนเนาะ ก็จะได้ในส่วนของเหรียญปลุกพลัง อันนี้สุดยอดมาก อันนี้ผมตบมือให้เลย จริง อันนี้ผมตบมือให้เลย คือได้เหรียญปลุกพลังเพิ่มมากขึ้น ได้เหรียญปลุกพลัง เขาเรียกนะ มีวิธีหาเหรียญปลุกพลังช่องทางอื่นเพิ่มมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า โอเค แย้ทำดีนะ อันนี้แย้ทำดีมากครับ อันนี้ชอบมาก เออ อันนี้ดีนะ อ๋อ มีการที่จะภารกิจพิเศษประกอบไปด้วยรางวัลพิเศษ เมื่อส่งอัศวินพิเศษออกลาดตระเวน จะปลดล็อกรางวัลพิเศษ ไอ้สัตว์ <laughs> เหมือนมึง เหมือนมึงบังคับกูเปิดตัวใหม่อ่ะ อารมณ์ประมาณว่า อารมณ์ประมาณว่านะครับ การลาดตระเวนเนี่ย มันจะมี เอ่อ special quest อยู่ ซึ่งไอ้ special quest อะไรพวกนี้มันก็จะ มันก็จะต้องใช้ตัวใหม่ <laughs> ต้องใช้ตัวใหม่ในการส่งไปนะครับเนาะ โอ้ อย่างนี้นี่เอง แหม่ บังคับตัวใหม่จังเลยนะ โอเค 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 <laughs> แล้วก็เพิ่มระดับความยากของศึกราชาเทพอสูรนะครับ เป็นความยากระดับ hard นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าระดับ hard นี่คือยากกว่า อ๋อ มัน มัน มันอ่อนกว่าใช่ไหม มันเอามาเพื่อ เพื่อที่จะแบบว่า เอ่อ ลดความลำบากของผู้เล่นนะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะ ราชาเทพอสูรเนี่ย เนาะ อ่ะ แล้วก็ โอ้ ปรับเพิ่ม โอ้ โอ้ มันปรับ อ๋อ มันปรับเพิ่มไอ้นี่ให้เว้ย มันปรับเพิ่มปริมาณให้ โอ้ ปรับเพิ่มนะครับ โหมด Extreme เนี่ยเพิ่มปริมาณให้แล้ว แล้วโหมดระดับ เฮล กูล่ะ โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณครับ แล้วก็เปลี่ยนภารกิจนะครับ รายวันกับรายสัปดาห์บางอย่าง โอ้ โอ้ มันบัฟไอ้นี่ให้แฮะ มันบัฟเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ มันบัฟศึกราชาศูนย์เพิ่มกล่องขึ้นให้นะครับ อันนี้ก็คือ quest นะครับ quest รายวันรายสัปดาห์เนาะ ก็ buff เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันนะครับ ฟิลเตอร์ฉายา เพิ่มเอฟเฟกต์ฉายาเหรอ เพิ่มเอฟเฟกต์ฉายา เพิ่มฟังก์ชันฟิลเตอร์สามารถดูได้ว่าได้รับอัศวินหรือยัง แล้วก็ดูฉายาโดยจำแนกเอฟเฟกต์ได้ตรงมุมด้านซ้ายนะครับ อืม ก็มีฟิลเตอร์มาแยกแยะให้เนาะ โอ้ มึงทำดีมาก อันนี้ทำดีมาก <laughs> เอาละครับ มันเพิ่ม มันเพิ่มค่าสูงสุดของคลังให้นะครับนะ ตามฉายาด้วยนะ สุดยอด อันนี้กูให้สิบเต็มสิบ <laughs> ดี ดี เพราะว่าที่เก็บคลังกูไม่พอแล้ว <laughs> อันนี้ดีมากนะ โอเค รวมๆแล้วก็เพิ่มมาเท่าไหร่ เพิ่มมา เพิ่มมา สามสิบ นะครับ อันนี้ดีมาก อันนี้ดีมาก สามสิบ นี่คือโอเคนะ อย่างน้อยก็เก็บของเพิ่มได้อีก สามสิบ ชิ้นนะ โอเค โอเค ดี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  อันนี้ถึงดี อันไหนดีลุงก็ชมว่าดีนะ อันไหนไม่ดีก็เขี่ยทิ้งไป <laughs> ปรับปรุงเพิ่มความสะดวกสบายนะครับนะ โอเค ปรับปรุงให้ล็อกหน้าจออยู่ ให้ปรับปรุงให้สามารถล็อกหน้าจอที่อยู่ล่าสุด แม้ขยับไปด้านบนสุดอัตโนมัติ เมื่อปิดหน้าต่าง pop-up เสริมพลังเหรอ คืออะไรอ่ะ คุณไม่เคยมีปัญหาอะไรนะ เอ่อ เพิ่มฟังก์ชันเรียบเรียง เอฟเฟกต์ artifact ให้ดูง่ายขึ้นเหรอ อืม อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพิ่มการแสดงพลังต่อสู้ในฟิลเตอร์ อัศวินและในเมนูพัฒนาระดับต่ำ เพิ่มฟิลเตอร์พลังต่อสู้ในหน้าอัศวิน อืม แล้วก็เพิ่มการแสดงค่าต่อสู้เพิ่มขึ้นในเมนูพัฒนาอุปกรณ์ตู้เสื้อผ้า สนับ เอ่อ สนับสนุนวิวัฒนาการสเต็ปเดียว ซึ่งสามารถเสริมพลังอัศวินได้ อืม อืม ปรับปรุง ยู อาร์ หน้าเอกลักษณ์อัศวิน เพิ่มฟังก์ชันที่สามารถดูข้อมูลสรุปเลยเหรอ โอ้ <laughs> คุณเข้าใจ คุณเข้าใจ คุณเข้าใจอันนี้ปะ คุณเข้าใจ เข้าใจความหมายตรงนี้ไหม <laughs> คุณเข้าใจความหมายคำว่าเพิ่มฟังก์ชันสามารถดูข้อมูลสรุปเกี่ยวกับเอกลักษณ์และวิธีใช้งานทางด้านซ้ายในหน้าเอกลักษณ์โดยจำกัดแค่ในอัศวินบางส่วนเท่านั้น คุณเข้าใจความหมายปะ ประมาณว่าเอกลักษณ์มันยาวเกินไปใช่ไหม พวกมึงบ่นกันมาก เดี๋ยวกูย่อให้ <laughs> ไอ้สัตว์อย่างจี้เลย <laughs> ก็คือมัน มันทำเฉพาะบางตัวนะ มันบอกว่า เอ่อ โดยจำกัดแค่ในอัศวินบางตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือบางตัวมันยาวเป็น เอ สี่ ไง นึกออกไหม มันยาวจนบางทีอ่ะ บางทีคนงง เออ บางทีคนงง คนอ่านไม่เข้าใจ หรือว่าบางทีอ่านแล้วมันงง แย่เลยบอกว่า โอเค เดี๋ยวกูสรุปให้สั้นๆละกัน เออ จบไหม <laughs> เออ แย่บอกว่า โอเค กูขอโทษแล้วกันนะ ที่บางที passive มันยาวเป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ อ่ะ เดี๋ยวกูเพิ่มฟังก์ชันสรุปมาให้นะครับ นี่ไง จากฟัง จากเนี่ย จาก passive ยาวๆขนาดเนี้ย มึงกดตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวมันจะสรุปมาให้แค่สี่บรรทัด ซึ่ง สี่บรรทัดยังไม่เกินโควต้าคนไทยการอ่านหนังสือ เอาจริงๆมันยาวจริง และบางทียาวจนขนาดที่ว่ามันมันต้องอ่านซ้ำเรื่อยๆนึกออกไหมเออบางทีก็งงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมกลัวอย่างเดียว กลัวว่ามึงสรุปมาแล้วกูจะเข้าใจเพิ่มหรือกูจะงงเพิ่มมากขึ้น <laughs> นี่ดูดิมันสรุปจากแบบว่าสรุปเป็นสิบบรรทัดเลยนะ สรุปเป็นสิบบรรทัดเหลือแค่สี่บรรทัดอะสรุปเหลือแค่สี่บรรทัดเองเหรอมันจะมันจะเข้าใจจริงๆเหรอวะมันสรุปมันจะสรุปดีปะเนี่ยเฮ้ยแต่นี่โคตรฮาเลยว่ะเหี้ย <laughs> passive ยาวไปใช่ปะโอเคเดี๋ยวกูสรุปให้อ่ะปรับปรุงให้แสดง ยู ไอ บนล่างนะครับ กรณีเลื่อนดูข้อมูลในในหน้าเอกลักษณ์อัศวินเงี้ยเหรอโอ้โห นี่คือแบบว่ายาวขนาดที่แบบว่าต้องเลื่อนดูเลยนะอ่ะเดี๋ยวดูดิเอ่อปรับปรุงการตรวจสอบผลงานกิจกรรมต่อสู้เพิ่มไอคอนดูผลงานด้านขวาของหน้าจอต่อสู้ ให้สามารถดูผลงานกิจกรรมว่าเคลียร์แล้วหรือยังในระหว่างต่อสู้ในกิจกรรมต่อสู้ได้คืออะไรอ่ะอ๋อคือเคลียร์ quest เงี้ยเหรอเอ๊ะตกเอ๊ะผมฮามากเลยอ่ะผมอยากตัดเป็นช็อตมากเลย <laughs> passive อ่ะแล้วก็อุ๊ปรับปรุงเยอะเหมือนกันนะ ปรับปรุงฟังก์ชันสนามฝึกกลุ่มอัศวิน เพิ่มเมนูศึกชิงชัยในหน้าเตรียมฝึกอัศวิน และสามารถ โอ้ ยอดเยี่ยม ในที่สุด ก็มาแล้วสินะ โอ้ มาแล้วนะครับ ในที่สุดกูจะได้ฝึก Guild War แบบสบายใจสักทีนะครับ ก็นะครับเพิ่มฟังก์ชันนะครับนะ หรือว่าเพิ่ม passive ล่าสุดของ Guild War มาแล้วนะครับ ในส่วนของในส่วนของ Guild War นะ อันนี้คือ อันนี้คือบ่น <laughs> อันนี้คือบ่นมาสักพักแล้วนะ โอ้ สุดยอดนะครับนะ ขอสุดยอดนะครับ อืม อันนี้ดีเลยนะ อันนี้ดีเลยนะ อันนี้โอเคเลยนะ โอเค เยี่ยมนะครับ อันนี้คือสมควรนะครับ สมควร เพราะว่า Guild War ลำบากมาก แล้วก็ปรับฟังก์ชันความร่วมมือในศึกชิงกลุ่มอัศวิน อันนี้คือปรับอะไรอ่ะอ๋อปรับเล็กน้อยใช่ไหมโอ้หมดแล้ว แล้วก็ Guild War แล้วก็แก้ไขบั๊กอื่นๆนะครับเนาะอืมอ่ะ แล้วก็แฟชั่นนะครับ ปรับเป็น ยี่สิบเนาะ โอเค อ่ะ โอเคครับผม ประมาณนี้เนาะ ก็นะครับ ก็สิ่งที่ the best สุดนะครับ แล้วก็ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยเนี่ย ก็คือการ การย่อ passive <laughs> การย่อ passive ให้อ่านเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมว่าแย้ทำได้ดีนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวน่าจะตัดคลิปให้สั้นลงนะครับ แล้วก็ไปอัพย้อนหลังให้นะครับนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมไปนั่งตัดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะรีบไปฟิต <laughs> เดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว มัวแต่ขำไอ้นี่อยู่ โอเค ขอบคุณมากทุกคนนะที่เข้ามาดูแล้วก็พูดคุยกันนะครับนะ สนุกมากวันนี้โคตรสนุกเลยนะครับนะ ยังไงก็นะครับ ขอให้พรุ่งนี้ไม่เกลือนะครับนะ แล้วก็คนที่เป็นสมาชิกนะครับ รอรอลงรอลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ด็อบบี้เปิดลิงก์ให้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็นะครับ ฝันดีล่วงหน้านะครับ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีแล้วกันเนาะ วันเปิดกาชา ถ้าใครเปิดวัน ถ้าใครเปิดวันแรกเลยก็ขอให้เปิดได้นะครับพรุ่งนี้อย่าลืมเรามีนัดไลฟ์กันด้วยนะมา live test ตัวละครมาไลฟ์เปิดกาชาด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับฝันดีล่วงหน้าลาไปก่อนนะครับเล่นเกมให้สนุกครับผมเจอกันครับฝันดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย สรุปให้กูซะด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรจี้เลยแม่งสรุปเฉย <laughs>